โรคหัวใจรูมาติกทำไมเจอบ่อยในเด็ก และเราจะป้องกันยังไงดี สวัสดีค่ะ ดรวริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับวันนี้ก็มีประเด็นต่อจากไข้รูมาติกเมื่อ อี พี ยี่สิบแปด ก็เป็น อี พี ยี่สิบเก้า สำหรับเรื่องโรคหัวใจรูมาติกนะคะ ซึ่งพบมากในเด็กเล็ก วันนี้เราพูดกันแต่เรื่องหัวใจมาหลายตอนนะคะ เพื่อจะให้รู้ว่ามันเป็นโรคที่สำคัญมาก จริงๆเราก็สามารถที่จะเรียนรู้และป้องกันได้นะคะ ถ้าทุกคนเอาใจใส่แล้วก็ดูแลอย่างถูกวิธีนะคะ ก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับเรื่องโรคหัวใจรูมาติกนะคะ โรคหัวใจรูมาติกเนี่ยก็จะเริ่มต้นนะคะจากอาการของอาการที่เกี่ยวพันกับไข้รูมาติกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรค ของไข้คออักเสบ ผื่นผิวหนังขึ้น ลิ้นหัวใจเริ่มอักเสบ ลิ้นหัวใจเริ่มตีบ แล้วก็ปวดตามข้อนะคะ ซึ่งอาการสำคัญเหล่านี้เชื่อมโยงกันนั่นเองนะคะ ถ้าเราวินิจฉัยโรคถูกแต่แรกก็จะไม่มีปัญหานะคะ โรคหัวใจรูมาติกนะคะ ก็คือลิ้นหัวใจเนี่ยจะเกิดการพิการหรือตีบและรั่ว เมื่อถึงขั้นนี้เราเลยเรียกว่าโรคลิ้นหัวใจพิการนะคะ เกิดจากไข้รูมาติกที่พบในคนทุกวัยนะคะ เมื่อ อี พี ก่อนก็คือ อี พี ที่ ยี่สิบแปด ก็ได้พูดไปแล้วนะคะ เรื่องไข้รูมาติก เพื่อจะเชื่อมโยงมาหาหัวโรคหัวใจรูมาติกนั่นเอง ก็พบมากในเด็กอายุ ห้าถึงสิบห้า ปี โดยเฉพาะในครอบครัวที่มีฐานะยากจน แล้วก็อยู่กันอย่างแออัด ผู้ป่วยรูมาติกเนี่ยจะมีอาการอักเสบของข้อหัวใจพร้อมๆกัน ถ้ามีอาการให้กำเริบไปเรื่อยๆ ซ้ำๆซากๆเป็นบ่อย หัวใจก็จะมีการอักเสบ ในประเทศไทยเคยมีการสำรวจพบว่าพบในเด็กอายุ ห้าถึงสิบห้า ปีในบางท้องที่นะคะ ที่มีการป่วยนะคะ ประมาณเด็กพันคนก็จะเจอประมาณสองคนได้นะคะ ในปัจจุบันพบได้น้อยลงนะคะ แต่ก็มีอุบัติการที่ถ้าเป็นแล้วก็ทำให้เสียชีวิตนะคะ สาเหตุของโรคหัวใจรูมาติก เป็นภาวะแทรกซ้อนของคออักเสบหรือทอนซิลอักเสบ จากเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า B บีตาฮีโมฮีโมไลติกสเตปโตคอคคัสกลุ่ม A นะคะ ซึ่งอาจพบได้ประมาณร้อยละ ศูนย์จุดสาม ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่เป็นโรคคออักเสบหรือทอนซิลอักเสบจากเชื้อนั่นเองนะคะ ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง อาการของไข้รูมาติกมักเกิดขึ้นหลังจากคออักเสบหรือทอนซิลอักเสบประมาณ หนึ่งถึงสี่ สัปดาห์ เมื่อมีอาการอักเสบของข้อต่างๆร่วมด้วยกับการอักเสบของหัวใจ กลไกของการเกิดโรคนี้ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาภูมิต้านทานต่อตนเองนะคะกล่าวคือเมื่อมีการติดเชื้อที่ลำคอร่างกายจะสร้างสารภูมิต้านทานเขาเรียกแอนติบอดีต่อเชื้อนั้น แล้วก็จะสร้างปฏิกิริยาต่อเนื้อเยื่อภายในร่างกายเกิดการอักเสบตามข้อตามหัวใจตามผิวหนังและส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ก็จะปรากฏอาการมีไข้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ปวดบวมแดงร้อนตามข้อใหญ่ๆ เช่นข้อเท้าข้อเข่าข้อมือข้อศอก ซึ่งอาจจะเป็นมากกว่าหนึ่งข้อ โดยอาการจะไม่ได้ปวดขึ้นพร้อมๆกัน แต่ค่อยๆไล่ไปทีละข้อ ย้ายไปอีกข้อหนึ่ง และแต่ละข้ออาจจะมีการอักเสบอยู่นานประมาณ ห้าถึงสิบ วัน ถ้าเรื้อรังมากก็ถึงขั้นลุกเดินไม่ได้เป็นแรมเดือนนะคะ อาการปวดบวมตามข้อเนี่ยจะหายได้เองไหมนะคะ ถ้าไม่ได้รักษาปกติแล้วนะคะ จะหายยากนะคะ จะต้องทำการรักษาอย่างทันท่วงทีและก็จะได้ไม่เกิดร่องรอยของความพิการนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยมักมีอาการอ่อนเพลียเบื่ออาหารนะคะ น้ำหนักลดลงร่วมด้วย แล้วก็มีอาการอักเสบร่วมของหัวใจร่วมด้วยนะคะ ถ้าเป็นไม่มากอาจไม่แสดงอาการชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเป็นรุนแรงแล้วจะเหนื่อยหอบง่าย ใจสั่นนอนราบไม่ได้ เนื่องจากเกิดภาวะหัวใจวายได้นะคะ ดังนั้นผู้ป่วยจะต้องมีไข้นำมาก่อนนะคะ หนึ่งถึงสี่ สัปดาห์นะคะ แต่บางรายอาจจะไม่มีไข้ก็ได้นะคะ นอกจากนี้บางรายอาจมีอาการผื่นแดงขึ้น แผ่ออกเป็นเป็นวงขอบแดงๆนะคะ ตรงกลางขาว ขยายเส้นผ่านศูนย์กลางจาก หนึ่งถึงสาม เซนนะคะ เขาเรียก erythema marginatum นะคะ ไม่เจ็บไม่คัน ผื่นเนี่ยจะจางหายได้เองอย่างรวดเร็วนะคะ บางครั้งอาจหายภายในวันเดียว มักขึ้นตรงบริเวณก้นหรือแขนขาส่วนต้นนะคะ ถ้าพบมักแสดงว่ามีการอักเสบของหัวใจร่วมด้วยจำเลยนะคะ ว่าถ้ามีผื่นแดงแบบนี้แสดงว่ามีการอักเสบของหัวใจร่วมด้วย และถ้าเด็กอยู่ในอากาศที่เย็นผื่นก็จะจางลงเห็นไม่ชัด แต่เมื่อไหร่ที่ไปเจออากาศร้อนๆผื่นจะเห็นชัดขึ้น ให้สังเกตลูกหลานท่านด้วยนะคะ บางรายอาจมีตุ่มขึ้นอยู่ใต้ผิวหนัง ก็คือเป็นตุ่มแข็งนะคะ ตรงบริเวณข้อเท้าข้อเข่าข้อศอกข้อมือเจ็บนะคะ จับให้เคลื่อนอยู่ใต้ผิวหนังได้ อาจมีขนาดเท่าเม็ดถั่วเขียว หรือใหญ่ประมาณสองเซน ตุ่มนี้จะค่อยๆยุบไปเองนะคะ แต่กินเวลาหลายสัปดาห์ ถ้าพบเนี่ยแสดงว่ามีการอักเสบของหัวใจร่วมด้วยนะคะ ก็คือสรุปถ้ามีอาการอักเสบของหัวใจร่วมด้วยจะมีผื่นขึ้นทั้งผื่นเล็กผื่นใหญ่นะคะ เป็นตุ่มก็ใช่นะคะ บริเวณตามข้อต่างๆนะคะ ถ้าเป็นผื่นเล็กก็บริเวณตามก้นนะคะ ก็คือจะมีภาวะอักเสบของกล้ามเนื้อหัวใจแล้วด้วยนะคะ บางรายอาจการมีการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อแขนขานะคะ อาจจะมีอาการที่เคลื่อนไหวลำบากนะคะ แล้วก็ไม่สามารถบังคับได้แขนขาคันยุกยิก ปัดแกว่งไปมาโดยไม่ตั้งใจ พูดอาจจะไม่ชัด เขียนหนังสือก็ลำบาก จับของไม่ถนัด เรียกอาการนี้ว่าโคเรีย เกิดจากความผิดปกติในสมองร่วมด้วยนะคะ และอาการอาจจะพบเป็นอาการโดดๆ ก็คือมีอาการอย่างเดียว หรือมักมีอาการอื่นๆร่วมด้วย หลังจากเจ็บคอ หนึ่งถึงหก เดือนนะคะ เกิดช้านะคะ แต่ว่าอาการปวดข้อเนี่ยจะเกิดเร็วนะคะ ถ้าพบมักมีอาการอักเสบของเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอยู่ด้วยนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ น่ากลัวนะคะ ไข้รูมาติกก็มาหาโรคหัวใจรูมาติกต่อ การป้องกันนะคะ ถ้าเด็กมีอาการปวดข้อ ซึ่งเป็นอาการนำนะคะ เป็นไข้รูมาติก ควรแนะนำไปตรวจที่โรงพยาบาลโดยเร็ว เพราะว่าถ้าเป็นโรคนี้จริงนะคะ ผู้ป่วยอาจจะนะคะ ให้แพทย์เนี่ยช่วยป้องกันไม่ให้กลายเป็นโรคหัวใจรูมาติกได้ นะคะ แล้วก็ พบในเด็กอายุ ห้าถึงสิบห้า ปี ซึ่งเป็นเด็กวัยเรียนครูที่โรงเรียนและเจ้าหน้าที่อนามัยจะมีบทบาทในการควบคุมโรคตัวนี้ได้ นะคะ เพราะว่าเด็กมาอยู่รวมกันอาจจะแออัดนิดนึง เราจะต้องหาวิธีการส่งเสริมและสนับสนุน เอาเจ้าหน้าที่อนามัยมาให้ความรู้ที่โรงเรียนนะคะ ให้มีส่วนร่วมในการตรวจและแก้ปัญหาเบื้องต้น โรคนี้สามารถป้องกันได้ด้วยการรักษาคออักเสบหรือทอนซิลอักเสบจากเบต้าฮีโมไลติกสเตปโตคอคคัสกลุ่ม เอ ด้วยยาปฏิชีวนะให้ครบ สิบ วันเป็นอย่างน้อยนะคะ การรักษาโรคหัวใจรูมาติก หากสงสัยเป็นไข้รูมาติก ควรแนะนำให้ไปพบแพทย์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ป่วยจะต้องพักรักษาตัว แล้วก็ตรวจวินิจฉัยด้วยการตรวจเลือด ตรวจคลื่นหัวใจ เอ็กซเรย์ ถ้าจำเป็นนะคะ กับก็มีการตรวจอื่นๆ จนแล้วก็มีการรักษาโดยให้ยาปฏิชีวนะ เพนิซิลลิน วี หรืออิริโทรไมซินนะคะ แล้วแต่คนแพ้นะคะอย่างน้อยประมาณ สิบ วัน แล้วก็ให้แอสไพริน สองถึงสี่ เม็ดทุก หก ชั่วโมง นะคะ ในรายที่มีอาการหัวใจอักเสบรุนแรงอาจจะให้สเตียรอยด์เช่นกลุ่มเพนิซิลลินร่วมด้วย ถ้ามีภาวะหัวใจวายก็ให้การรักษาแบบหัวใจวายร่วมด้วยนะคะ ถ้ามีอาการดีขึ้น ผู้ป่วยเนี่ยนะคะจะต้องมาตรวจรักษาเป็นประจำแล้วก็ประเมินนะคะ โดยจะให้ยาปฏิชีวนะติดต่อกันเป็นระยะยาวเพื่อป้องกันไม่ให้ลิ้นหัวใจพิการหรือกลายเป็นโรคหัวใจรูมาติก นะคะ ซึ่ง เราสามารถเลือกวิธีการรักษาวิธีใดวิธีหนึ่งดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือมีฉีดเบนซาทีนเพนิซิลลินนะคะ หกแสน ยูนิตสำหรับผู้ป่วยที่น้ำหนักน้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด กิโล หรือ หนึ่งจุดสอง ล้านยูนิตสำหรับผู้ป่วยที่มากกว่า ยี่สิบเจ็ด กิโลเข้ากล้ามทุก สี่ สัปดาห์นะคะ ในรายที่เป็นซ้ำบ่อยๆอาจให้ ทุก สาม สัปดาห์ วิธีการนี้มีประสิทธิภาพดีกว่ายากินหรือจะกินเพนิซิลลิน วี นะคะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม หรือ สี่แสน ยูนิต วันละ สอง ครั้ง ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทุกวัน หรือรับประทานนะคะ อิริโทรไมซิน สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม วันละ สอง ครั้ง ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นะคะ ก็จะเป็นตามน้ำหนักตัวนะคะ กินซัลฟาไดอะซินนะคะ กลุ่มห้า กลุ่มนี้จะประมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัม สำหรับผู้ป่วยที่น้ำหนักตัวน้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมนะคะ หรือทานประมาณ หนึ่ง กรัมสำหรับผู้ป่วยที่น้ำหนักมากกว่า ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมวันละครั้งทุกวันนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการรักษานะคะ ระยะเวลาในการให้ยาขึ้นอยู่กับลักษณะของโรค แล้วก็อาการความรุนแรงของโรคที่ผู้ป่วยเคยมีการอักเสบของลิ้นหัวใจแล้วก็หัวใจอยู่นะคะ เป็นแบบถาวร ก็จะให้ยานานถึง สิบ ปีนะคะ นับจากการอักเสบครั้งหลังสุดจนกระทั่งผู้ป่วยอายุอย่างน้อย สี่สิบ ปี บางกรณีให้ยาป้องกันไปตลอดชีวิตนาน แสดงว่าต้องรีบรักษานะคะ อย่าให้เป็นนะคะ ถ้าเป็นเนี่ยกินยานานแล้วก็ทำให้ คนไข้ไม่มั่นใจนะคะ แล้วก็ขัดขวางต่อการประกอบภารกิจในแต่ละวันนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เคยมีอาการอักเสบของหัวใจแต่เป็นหายแล้วนะคะ ในเวลาต่อมาก็ควรให้นานขึ้นถึง สิบ ปี หรือจนกระทั่งเข้าวัยผู้ใหญ่ สำหรับผู้ป่วยที่ไม่เคยมีการอักเสบของหัวใจก็ให้นาน ห้า ปี หรือจนกระทั่งถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ โหโห ฟังดูจำนวนระยะเวลาการรักษาแสดงว่าโรคนี้เป็นไงคะ ไม่ใช่โรคเล่นๆแล้วนะคะ ดังนั้นป้องกันตนเองได้ดูแลตัวเองได้ก็ให้ทำนะคะ ในรายที่สงสัยว่าเป็นโรคหัวใจรูมาติก เช่นใช้เครื่องหัวใจฟังไปแล้วก็ได้ยินเสียงฟู่ๆนะคะ ควรแนะนำให้ผู้ป่วยไปตรวจที่โรงพยาบาล ถ้าเป็นจริงก็อาจต้องทานยาปฏิชีวนะดังกล่าวไปตลอดชีวิต ในรายที่มีภาวะหัวใจวายต้องใช้ยารักษาแบบภาวะหัวใจวาย ในรายที่ลิ้นหัวใจพิการมากจนผู้ป่วยมีภาวะหัวใจวายรุนแรงอาจต้องผ่าตัดขยายลิ้นหัวใจที่ตีบ หรือใส่ลิ้นหัวใจเทียม ก็จะช่วยยืดชีวิตผู้ป่วยได้อีกนานนะคะสำหรับผู้ป่วยที่มีลิ้นหัวใจพิการก่อนที่จะถอนฟันต้องบอกแพทย์ก่อน นะคะ อาจจะต้องหยุดยาแอสไพรินนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยอาจจะต้องได้รับการดูแลโดยให้แพทย์เนี่ยตรวจรักษาโดยการใส่ สอดใส่เครื่องมือหรือสายสวนในทางเดินหายใจหรือทางเดินปัสสาวะนะคะ เราจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะป้องกันไม่ให้เกิดภาวะโรคเยื่อบุหัวใจอักเสบแทรกซ้อนนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ก็เรียนรู้แล้วก็ป้องกันไว้นะคะ แนวทางในการรักษาโรคหัวใจรูมาติกนะคะ ก็ตอนแรกก็เริ่มให้ anti streptococcus นะคะ แล้วก็ป้องกันนะคะ ภาวะ attack ที่จะทำให้เกิดขึ้น แล้วก็ทำลายระบบภูมิต้านทานตนเองนะคะ ในหลายๆระบบนะคะ ถ้ามีหลักฐานของภาวะหัวใจล้มเหลว ควรรับไว้รักษาที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เพื่อควบคุมภาวะหัวใจล้มเหลวนั่นเองนะคะ ต่อมาก็แนะนำให้มีกิจกรรมได้แล้วแต่ความรุนแรงของโรคหัวใจนะคะ แต่ว่าอยู่บนพื้นฐานของการดูแลสุขภาพทั่วไปนะคะ ก็คือพยายามให้ช่วยตัวเองตามที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการแนะนำการป้องกันพวกแบคทีเรียนะคะ กลุ่มทุกตัว เพราะว่าผู้ป่วยทุกรายที่สงสัยว่าเป็นโรคหัวใจรูมาติกเนี่ยควรนัดติดตามอาการนะคะ ในแผนกโรคหัวใจนะคะ แล้วก็จะต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นคนไข้นะคะ จะต้องมาตามนัด ของคุณหมอนะคะ ถ้าวินิจฉัยแล้วว่าเป็นโรคไข้รูมาติก หรือหัวใจรูมาติกจะต้องทำตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือต้องให้ความร่วมมือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทางการแพทย์ เพราะว่าแพทย์เนี่ยหลังจากให้การวินิจฉัยถูกต้องนะคะ ก็จะต้องทำการรักษานะคะ แต่ถ้า วินิจฉัยไปแล้วหรือไม่ได้ให้หรือไม่ได้ให้คำแนะนำกับตรงกับโรคเนี่ยผู้ป่วยจะกลับมาเป็นซ้ำแล้วเมื่อได้รับเชื้อสเตรปโตคอคคัสจะเกิดภาวะหัวใจพิการแบบรุนแรงได้เลยนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแพทย์ที่จะต้อง วินิจฉัยดังนั้นการให้ข้อมูลจากผู้ปกครองไปหาคุณหมอเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะเพราะว่าทีมแพทย์จะได้รู้ประเมินถูกนะคะเช่นเด็กเจ็บคอบ่อยๆกลับมาเป็นซ้ำบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีภาวะปวดบวมข้อมีตุ่มมีผื่นขึ้นถ้าเป็นผื่นเล็กๆขึ้นที่ก้นไหมถ้าเป็นตุ่มใหญ่ๆขึ้นตามข้อไหมอะไรเงี้ยเราต้องบอกให้หมดนะคะ พ่อแม่และเด็กเองซึ่งอยู่ในวัยเรียนเนี่ยต้องทราบว่าเจ็บป่วยเป็นอะไรรักษาและติดตามอย่างไรนะคะแล้วเกิดผลเสียอะไรถ้าไม่รักษาอย่างต่อเนื่องจะต้องบอกให้แพทย์ทราบเพื่อให้ความสะดวกในการรักษาเพื่อให้ยากินยาฉีดป้องกันอย่างสม่ำเสมอถ้าอยู่ไกลก็ควรมีจดหมายส่งตัวนะคะเพื่อไปโรงพยาบาลใกล้บ้านจะได้ประหยัดเวลาและค่าเดินทางของผู้ปกครองแล้วก็ผู้ป่วยด้วยนะคะแล้วก็มีการนัดมาตรวจหัวใจเป็นระยะระยะตามความเหมาะสมนี่คือสิ่งจำเป็นนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าโรคหัวใจรูมาติกกับโรคไข้รูมาติกน่ากลัวค่ะมันสืบเนื่องมาหากันนะคะกลไกของการเกิดโรคสมัยนี้นะคะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐใช่อยู่ค่ะแต่เราปกป้องลูกหลานของเราได้คนที่เรารักได้ด้วยวิธีการของเรานะคะการเรียนรู้อย่างถูกวิธีหมอก็คิดว่าหมอปอคิดว่าวันนี้คลิปเนี่ยเรื่องโรคหัวใจเนี่ยจะหลายหลาย step นิดนึงแต่ทุกอย่างก็คือมีประโยชน์กับทุกท่านหมดถ้าถ้าถ้าทุกท่านเข้าใจและเอาใจใส่นะคะก็ฝากติดตาม Facebook หมอปอนะคะ YouTube แล้วก็กลุ่ม ไลน์ แอดนะคะสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยเพื่อให้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอย่างถูกต้องเพราะว่าการทำความเข้าใจเรียนรู้เรื่องสมุนไพรแล้วก็อาหารเป็นยาอาจจะเป็นคำตอบที่ทำให้ท่านเนี่ยประหยัด ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ป้องกันการเกิดรอยโรคที่รุนแรงขึ้น แล้วก็เราจะได้ไม่ไม่ต้องมาทุกข์นะคะทุกกายทุกใจกับเรื่องความเจ็บป่วยของลูกของหลานเรานะคะการรับประทานอาหารเป็นยาสำหรับโรคหัวใจนะคะเพื่อบำรุงเลือดล้างพิษ ก็มีอยู่ใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ กลับไปดูย้อนหลังได้นะคะถ้าท่านสนใจเพื่อส่งเสริมให้ตัวเองมีสุขภาพดีการทำอาหารทุกวันให้เป็นยาก็เป็นส่วนหนึ่งของคำตอบของสุขภาพดีนะคะสำหรับเนื้อหาข้อมูลในวันนี้ก็เกิดจากการหาจากหลายๆเพจถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะแต่ก็คิดว่าเป็นความตั้งใจที่อยากให้ได้เรียนรู้ ถ้าไม่ออกมาพูดไม่ออกมาชี้แจงก็คงไม่มีใครรู้จักและไม่มีใครได้เรียนรู้นะคะความรู้เนี่ยมีอยู่ทั่วไปนะคะก็ถือซะว่าหมอปอมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทุกท่านจะได้เข้าใจกันมากขึ้นสำหรับวันนี้ก็คงรบกวนเวลาทุกท่านแค่นี้นะคะแล้วก็ติดตามต่อใน อี พี ที่ สามสิบ นะคะต่อไปสวัสดีค่ะ